ดีครับ แฟนเพจทุกคนยินดีต้อนรับนะครับอันนี้คือ การเก็บผักเสี้ยนนะครับตอนนี้ประมาณ 15 นาฬิกานะครับแดดค่อนข้าง บ่าย 3เนาะค่อนข้างจะร้อนครับอันนี้คือ เวลาเราเด็ดผักเสี้ยนครับก็คือ จะต้องเหลือยอดอ่อนไว้ด้วยครับสลับ ไม่ต้องเอาให้เกลี้ยงนะครับก็คือเหลือทิ้งไว้บ้างครับ เก็บประมาณนี้ อันนี้อย่างต้นนี้นะครับก็คือจะต้องเหลือไว้1ยอด2ยอดนะครับเวลาเก็บห้ามเก็บจนเกลี้ยงนะครับก็คือหลังจากเราเก็บเสร็จอันนี้คือวิธีการของเรานะครับของผม ก็คือ รดน้ำหลังจากเราเก็บเสร็จ เพื่อไม่ให้เขาตกใจมีใครมาเด็ดมาทำร้ายเขา คราวหนึ่งที่เก็บ ก็จะได้ประมาณ2ตะกร้าประมาณนี้นะครับอันนี้คือ เราปลูกเราไม่ได้คิดว่าเราจะขายก็คือเราถ้ามันได้เราก็ขาย เหลือกินเราก็ได้ขายนะครับอันนี้2ตะกร้าก็จะประมาณ6กิโลนะครับถ้าเป็นใบสด แต่คือทางเราของเราเนี่ย ไม่ได้ ขายเป็นกิโลนะครับเพราะว่าเรา คำนวณดูแลค่ารถค่าลาค่าน้ำมันอะไรเงี้ยเวลาเรา ไปส่งส้มผักเสี้ยนเนี่ยเวลาเราเก็บคั้นขาย จะนั่นคือ กำไรหรือ กำไรมาเป็นค่าน้ำมันรถประมาณนี้ในการเดินทางในการเอาไปส่งลูกค้าถึงบ้านนะครับ ส่ง2ถุง ฟรีถึงบ้านนะครับทีนี้พิกัดเนี่ยมันก็จะอยู่ในตอนนี้คือยังอยู่ใน ละแวก ใกล้เคียงหมู่บ้านของผมนะครับก็คือ จะมี หลักๆก็คือบ้านนาคุณน้อยเนี่ย นาคุณใหญ่นะครับบ้านนาคุณใหญ่ตำบลนาคุณใหญ่ บ้านม่วงนะครับแล้วก็ บ้านหนองหัวงัวนะครับแล้วก็ 3-4 หมู่บ้านนะครับก็คือณจุดนี้บ้านหนองบัวอีกนะครับก็อีกอันนึงก็นั่นคือทางผ่าน ถ้าบางที มันขาย เรารับออเดอร์มาอย่างรับออเดอร์ทาง Facebook ทาง LINE มาไงครับ มันก็จะขายได้อย่างรวดเร็วครับ ปัจจุบันขายค่อนข้างจะง่ายนะครับในการขายส้มผักเสี้ยนเพราะว่ามันปลูกยาก แต่เวลาขายน่ะขายค่อนข้างจะง่าย ภาษาลาว บ้านเฮาเอิ้นว่ามันบ่อังครับ ปลูกผักเสี้ยนเนี่ยแต่ ในการ ขายผักเสี้ยนปลูกผักเสี้ยนน่ะ มันยากครับเพิ่นเอิ้นว่าผักปราบเสี้ยนเลยก็ได้ บางทีขึ้นมางามๆนี่เพี้ยลงหรือนอนลง บ่ได้เก็บซ้ำ ผักเสี้ยนเนี่ยเป็นผักปราบเซียนนะครับ อันนี้คือที่คนเล่ามาก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่เริ่มปลูกนะครับ ก็คือ ใช้เวลา 21 วัน โอ้หมดเวลาไป1 เดือนเนาะ ตอนแรกเราไปอ่านในอินเทอร์เน็ตประมาณ 15 วันนะครับ ก็คือ มันจะงอก ทีนี้มันไม่งอก 21 วัน งอกมาใบ 2 ใบนะครับนึกว่าจะไม่ได้แล้ว ก็โพสต์ลง Facebook อยู่ว่ามันขึ้นประมาณนี้นะ ปลูก5ได้2ครึ่งก็ไม่ถือว่า ขาดทุนหรือกำไร เพราะว่าคือเมล็ดพันธุ์เราไม่ได้ซื้อมาในช่วงแรกนะครับ อันนั้นเป็น พ่อตาแม่ยายนะครับ เอาเมล็ดพันธุ์มาให้เขาเก็บการเก็บรักษา มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันโดนลมโดนอากาศเงี้ย แต่เขาห่อผ้าขาวไว้ ความชื้นมีส่วนสำคัญในการหว่านผักนะครับ ก็ถ้ามัน ชื้นมากอาจจะไม่ออก นะครับ ถ้าแห้งมากก็จะไม่ออกเหมือนกัน แปลงที่หว่าน ชุดหลังจากชุดนี้นะครับ ก็คือใช้เวลาแค่2 วันงอกแล้วนั่นคือเราซื้อซองละ10 บาท มาหว่าน งอกค่อนข้างเร็วใบออกเร็วนะครับ เราจะไม่เด็ดทั้งหมดนะครับ ก็คือเราปล่อยให้มันขึ้นชุดต่อไปสำหรับ ยอดที่ ยังไม่พอที่เราจะเก็บ ลืมโฆษณาตะกร้านะครับ ตะกร้าสวยๆ ใบนี้นะครับ น่าจะประมาณพี่สาว เอาให้นะครับมาหมายบ้านตาลนะครับ บ้านตาลหมู่15ราคาอยู่ที่ น่าจะ70 บาทใบใหญ่นะครับ70 60 50มีหลายไซส์หลายราคานะครับ เป็นตะกร้าพลาสติกอเนกประสงค์นะครับ ใส่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง everything อย่างนี้นะครับ ใส่ได้ทุกอย่าง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ในช่อง YouTube นะครับ เป็น Nkgold23 นะครับ Nkgold23 นะครับ Thank you for watching my video clip. See you next episode นะครับWhat's that? ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย